เราสามารถขัดรองเท้าทุกสีได้ตามต้องการครับ ไม่ต้องไปออกแรงเยอะ นี่ครับ ฝุ่นเคอะๆถูเบาๆ ไม่ว่าจะเป็นสีดำ สีขาว หรือแม้กระทั่งสีน้ำตาลนี่ครับ จากแต่ก่อนเราใช้วิธี นี่ครับ ชุบแล้วก็มาขัดแห้งๆแล้วก็ไปตากแดด ปัจจุบันนี่คือ รวดเร็วทันใจครับ ปัจจุบันรวดเร็วทันใจครับกับรองเท้าคู่โปรดไม่ต้องออกแรงเยอะครับนี่ ขัดอย่างนี้ครับผม แค่นี้ก็เงาแล้วครับ นี่ จากที่เป็นฝุ่นๆครับนี่ เงาเป็นแก้ว เป็นไขปลาวาฬขัดรองเท้าครับ ตัวนี้เป็นขนาดความจุอยู่ที่ห้าสิบกรัมครับ เป็นเนื้อครีมแบบ ไม่มีสีครับ เวลาทาเข้าไปใน รองเท้าแล้ว ไม่ว่าจะเป็นพวกรองเท้าสีขาวครับ ขัดให้เงาไปได้เลยครับ แล้วก็ ใช้ ฟองน้ำ นี่ เราก็จะดักฝุ่นจับฝุ่นออก ให้เงาเหมือนใหม่ครับผม ใช้ดีบอกต่อครับ ไขปลาวาฬขัดรองเท้า หามาใช้กันดู หนึ่งกระปุกใช้จนลืมสองร้อยห้าสิบกรัม เงาเงาไปเลยครับผม